เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาเก้านาที รองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัย พานทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น พร้อมด้วยคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยขอนแก่น นำบุคลากรนักศึกษาร่วมพิธีบวงสรวงเจ้าพ่อมอดินแดง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศาลาธรรมสถานศาลเจ้าพ่อมอดินแดงพิธีบวงสรวงสักการะเจ้าพ่อมอดินแดงถือเป็นงานประเพณีที่ชาวมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้ร่วมใจกันจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ภายใต้ความร่วมมือของฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์ กองพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์ สมาคมศิษย์เก่า ด้วยสำนึกแห่งกตัญญูกตเวทิตาต่อสถานศึกษา เพื่อแสดงความเคารพบูชาและความศรัทธาของบุคลากร นักศึกษา ประชาชนทั่วไปที่มีต่อเจ้าพ่อมอดินแดง ซึ่งนับว่าเป็นที่พึ่งพาทางจิตใจของผู้มากราบไหว้สักการะ รองศาสตราจารย์เพียรศักดิ์ภักดี รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์กล่าวว่า มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้ทำพิธียกศาลเจ้าพ่อมอดินแดงครั้งแรกในเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า ศาลเจ้าพ่อมอดินแดงจึงเป็นที่เคารพสักการะของชาวมหาวิทยาลัยและประชาชนทั่วไปตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาและถือเป็นแนวทางปฏิบัติจากรุ่นสู่รุ่น นักศึกษาน้องใหม่ต้องทำพิธีไหว้เจ้าพ่อมอดินแดงเพื่อฝากตัวเป็นลูกเจ้าพ่อมอดินแดงทุกคน พิธีบวงสรวงเริ่มขึ้นเวลา แปดนาฬิกาเก้านาที โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัยพานทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นประธานในพิธี เปลี่ยนผ้าอังสะพระพุทธปัญญาเมตตาธรรม จากนั้นจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย บูชาสักการะเจ้าพ่อมอดินแดงต่อมาพราหมณ์นำบูชาเทพยดา อัญเชิญเทวดาและอ่านองค์การ ที่โต๊ะเครื่องบวงสรวงสังเวย พราหมณ์นำบูชาสักการะเจ้าพ่อมอดินแดง และถวายเครื่องบวงสรวง ประธานโปรยข้าวตอกดอกไม้ลั่นฆ้องชัยสามลา จากนั้นรำบวงสรวงโดยนักศึกษาแขนงวิชานาฏยศิลป์ สาขาวิชาศิลปะการแสดง บรรเลงดนตรีไทย โดยนักศึกษาแขนงวิชาดนตรีไทย สาขาวิชาดุริยางคศิลป์ คณะศิลปกรรมศาสตร์จบรำบวงสรวงเจ้าหน้าที่ลั่นฆ้องชัยสามลา พราหมณ์เชิญเทพเทวากลับ และกล่าวคำลาเครื่องบวงสรวง ผู้บริหารแขกผู้มีเกียรติบันทึกภาพร่วมกัน ซึ่งบรรยากาศภายในงานเป็นไปด้วยความเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยพลังศรัทธา มีผู้บริหารบุคลากรและนักศึกษา รวมถึงประชาชนทั่วไปมาร่วมงานเสริมความเป็นสิริมงคล นอกจากนี้ยังมีบริการอาหารเช้า เครื่องดื่มร้อนเย็นไว้บริการผู้ร่วมงานอีกด้วย